สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดหมูนะคะโรยพริกป่นนะคะ ขนมหวานมันนะคะเป็นแก้วค่ะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะเราโรยน้ำตาลทรายไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาน่ากินนะคะ ใส่ทุกอย่างเลย โรยพริกป่นนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายกินแปลกๆนี่ไปตั้งฝา ขออนุญาตเปิดพัดลมนะคะร้อนค่ะ มันจะดังหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าในห้องนี้มันจะร้อนค่ะมันก็ต้องเปิดพัดลมนะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยค่ะ นี่เป็นข้าวผัดหมูนะคะ ก็มีขนมหนึ่งถ้วย นี่ค่ะอร่อย อร่อยใส่แครอทนะคะ ข้าวผัดหมู ไม่เค็มกำลังกิน
คุยได้เออคุยได้เสียงดัง อากาศ
พริกนี่ค่ะ
เสียงกิ่งอะไรเสียงกิ่งชอบ วาง ปิดหมดนะถ้าเสียงกิ่งกริ๊งกองกิ้งก้องกิ้งกองกริ๊งก็ฟังก็กิ้งทิ้งหมด ไม่ชอบเสียงกิ้งก้องกิ้งก้องมันปวดประสาทเพราะว่ามีทั้งสี่ห้าเครื่อง ปิดเสียง ไม่ว่าจะเฟซหรือยู ผู้ใดขึ้นแน่ ตอนเช้า
ที่ได้ยินเสียงก็เปิด วิดีโอของเพื่อนดูนะคะ คลิปไลฟ์สดค่ะก็มีเสียงหน่อยนึงนะ แล้วเราก็มาทำคลิปอยู่ตรงนี้ข้างๆกัน
ไม่มีใครไลฟ์
ได้ประโยชน์มากเลยนะคะ มีผักมีอะไรพร้อมไปหมด มีแครอท ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ คือแบบอ่อน เนื้อหมู กินแบบง่ายๆหนึ่งจานเลยค่ะหนึ่งจาน อร่อยไม่ต้องบอกค่ะอร่อยมาก รถขายของนะคะขายมีเงาะมีลองกอง ก็จะผ่านหน้าบ้าน อร่อยไม่ต้องบอกเหมือนละ เนี่ยค่ะมันเนื้อหมูเขาจะหมักนะคะเนี่ย เวลาผัดแล้วมันก็นุ่ม เป็นพริกนี่ค่ะเผ็ดๆ กินจานเดียวก็อิ่มอร่อย ขนมมัน
เค คุยกันจ้ะ กราบลาท่าน เมื่อกี้ไม่คุยเสียงดังเพราะว่าสามีนอนอยู่ ตอนนี้มาอยู่ที่โรงเก็บ แบบ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะ เผ็ดแต่อร่อย
มือถืออันเนี้ยมันดีนะ ไลฟ์ทีไรไม่เคยจอมืด ถ้าใครจะไลฟ์สดมาราธอนแนะนำ vivo รุ่นนี้นะรุ่นเก่านะไม่ใช่รุ่นใหม่ รุ่นอะไรวะ vivo อะไรวะ vivo V21 5G อะไร ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่มันใช้ดี
อร่อยไม่รู้จบ แต่เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยนะคะ นี่มันอร่อยนะคะมัน อร่อยมาก กินแล้วมันก็เผ็ดนะคะเผ็ดแต่อร่อยมากๆเลยจ้ะเสียงจะค่อยไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ขนมมันหวานมาก เนี่ยค่ะ มันเป็นมันนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะเนี่ย ขนมอะ ประโยชน์ดีๆเลยค่ะ ค่ะเนี่ยหมดจะหมดแล้วค่ะ จบแล้ว ก็จะเป็น มันจะยาวมากเกินไปนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายจ้า